ยินดีต้อนรับสู่อาณาจักรภูผาฟังเพลิน อาณาจักรที่จะพาคุณไปสู่โลกแห่งการฟัง ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กด Subscribe ติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน และกดแชร์ สามารถสนับสนุนช่องได้โดยการสแกน คิว อาร์ Code หรือสมัครเป็นสมาชิกช่อง และเป็นกำลังใจโดยการไม่กดข้ามโฆษณาเพื่อเราจะสร้างอาณาจักรแห่งการฟังให้ทุกท่านต่อไป จักรพรรดิข้ามกาลเวลา ตอนที่ หกสิบ การแข่งขันที่ดุเดือด อา เสียงกรีดร้องที่ดังขึ้นทำให้ทุกคนตื่นตระหนกอย่างมากทุกอย่างเกิดขึ้นรวดเร็วเกินไปไม่มีแม้แต่คนเดียวที่จะตอบสนองได้ทัน แย่แล้ว ใบหน้าของเว่ยห่าวเปลี่ยนเป็นสีขาวซีดแม้ว่ามันจะเป็นไปตามที่หวังชงกล่าวเอาไว้ว่าเขาสามารถผ่ากองโลหะได้ด้วยการฟันเพียงครั้งเดียวก็ตามแต่ทว่าเขาไม่คาดหวังว่าจะมีบางคนพุ่งเข้ามาหาเขาทันทีเช่นนี้ นอกจากนี้แล้วการบ่มเพาะพลังของชายร่างผอมผู้นี้ยังสูงกว่าเขามากนั่นหมายความว่าเขาไม่ใช่คู่มือของฝ่ายตรงข้ามแม้แต่นิดเดียว ฟุบ พริบตานั้นเว่ยห่าวก็กระชับดาบเหล็กวูจือในมือแน่นก่อนจะชูขึ้นไปเหนือศีรษะของเขาอย่างรวดเร็ว ชายร่างผอมกระโจนไปมาเพื่อเก็บชิ้นส่วนดาบของเขาที่อยู่ห่างจากกันกว่าสิบชลืออย่างรวดเร็วก่อนจะตะโกนออกมา เป็นไปไม่ได้ ข้าตีดาบมากว่าสิบปีแล้วจะมีดาบที่แข็งแกร่งกว่าดาบของข้าได้ยังไง ชายร่างผอมอบอุ้มชิ้นส่วนดาบของเขาเอาไว้ในอ้อมแขนพร้อมกับพูดออกมาด้วยความตื่นตระหนกก่อนจะกระอักเลือดออกมากองใหญ่ เว่ยห่าวตกตะลึงกับสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างมาก ขณะที่ชายคนนี้พุ่งเข้ามาเขาเชื่อว่าเป้าหมายคือดาบเหล็กวูจือในมือของเขาแต่มันกลับไม่ได้เป็นเช่นนั้น ฮ่าฮ่านี่คือดาบที่พี่ชายของข้าตีขึ้นมาด้วยตัวเองมันคือดาบอันดับหนึ่งของโลก มีใครอยากจะลองพิสูจน์อีกไหม หลังจากนิ่งเงียบไปชั่วครู่เว่ยห่าวก็หันกลับมาพร้อมกับยกดาบยกขึ้นมาด้านหน้าก่อนจะประกาศกร้าวออกมาด้วยความภาคภูมิใจ แต่เดิมแล้วหัวใจของเว่ยห่าวกำลังจมไปกับความกังวลก่อนการดวลจะเริ่มขึ้นเขาเป็นห่วงอย่างมากว่าหวังชงจะพ่ายแพ้ในการดวลและสร้างหนี้ก้อนใหญ่ขึ้น เว่ยห่าวไม่คาดคิดมาก่อนเลยว่าดาบของพี่ชายเขาที่ตีขึ้นมาเล่มนี้จะแข็งแกร่งจนน่าหวาดกลัวเช่นนี้ แม้ว่าคนของสี่ตระกูลช่างตีเหล็กในเมืองหลวงร้านค้าอาวุธและพ่อค้าอาวุธแถบตะวันตกจะนำดาบของพวกเขามาร่วมการดวลก็ตามแต่ก็ไม่มีดาบของใครที่สามารถเทียบกับดาบพี่ชายของเขาได้ ความจริงแล้วแม้แต่ชายร่างผอมที่มีหนวดเครายาวก็ไม่เชื่อสิ่งนี้ว่าจะมีดาบที่แข็งแกร่งเช่นนี้อยู่ในโลกด้วยซ้ำการมีพี่ชายเช่นนี้มันทำให้เว่ยห่าวรู้สึกภูมิใจอย่างมาก นี่คือพี่ชายของข้า เขาคือพี่ชายของข้า ทุกคนเห็นหรือเปล่า เว่ยห่าวยืนอยู่ด้านหน้าโรงเตี๊ยมวิหกเงินด้วยความตื่นเต้นหากเป็นไปได้เขาก็อยากประกาศให้ทั้งโลกได้รับรู้ถึงสิ่งนี้ ฮ่าฮ่า ยังมีใครอีกไหมที่ต้องการจะพิสูจน์ หากไม่มีข้าจะท้าทายแทนพี่ชายของข้าเอง เว่ยห่าวหัวเราะลั่นก่อนจะกระโดดขึ้นไปบนชั้นสองของโรงเตี๊ยมและวิ่งไปตามบันไดขึ้นไปยังชั้นสามอย่างรวดเร็ว แย่แล้ว ใบหน้าของเหล่าช่างตีเหล็กและทุกคนที่เข้าร่วมการดวลดาบต่างก็เปลี่ยนเป็นสีขาวซีดเมื่อตระหนักถึงสิ่งที่เว่ยห่าวกำลังจะทำต่อจากนี้ ช้าก่อน พวกเรายอมรับความพ่ายแพ้ เป็นเรื่องตลก แม้แต่ตระกูลช่างตีเหล็กที่มีประวัติยาวนานยังไม่อาจเทียบกับฝ่ายตรงข้ามได้มีหรือที่พวกเขาจะสามารถยืนหยัดขึ้นมาได้แม้ว่าพวกเขาจะแพ้ในการเดิมพันอย่างน้อยพวกเขาก็ควรรักษาดาบของตนเองเอาไว้ ฟุบฟุบฟุบ พวกเขารีบพุ่งออกไปเพื่อเก็บดาบของตนเองทันทีแต่ว่ามันสายเกินไปแล้วสำหรับพวกเขาเพียงแค่พริบตาเดียวเว่ยห่าวก็ฟาดฟันดาบเหล็กวูจือในมือออกมาพริบตานั้นดาบของพวกเขาทั้งหมดถูกกลายเป็นเพียงเศษเหล็กร่วงลงสู่พื้นเท่านั้น ฮ่าฮ่า ข้าอยากรู้นักว่าพวกเจ้ายังกล้าดูถูกพี่ชายข้าอีกหรือไม่ เว่ยห่าวกล่าวพลางหัวเราะลั่นขึ้นมาอีกครั้งหลังจากที่ฟาดฟันดาบเหล่านั้นด้วยดาบเหล็กวูจือในมือ ในช่วงหลายวันที่ผ่านมาเว่ยห่าวได้รับแรงกดดันและการเหยียดหยามจากคนเหล่านี้มาโดยตลอดนี้เป็นโอกาสดีที่เขาจะปลดปล่อยตอบโต้กลับไป คุณชายเว่ยท่านต้องการอะไรกันแน่ พวกเรายอมรับความพ่ายแพ้ของเราแล้ว ผู้อาวุโสจากกลุ่มช่างตีดาบก้าวออกมาด้วยใบหน้าดุดันหากเป็นคนอื่นเขาจะต้องสั่งสอนบทเรียนไปแล้วอย่างไม่ต้องสงสัย แต่เพราะเว่ยห่าวเป็นบุตรชายของเสนาเว่ยเขาเป็นทายาทของตระกูลขุนนางชั้นสูงดังนั้นพวกเขาจึงไม่อาจทำร้ายเว่ยห่าวได้ ทำไม พวกเจ้าเจ็บใจสำหรับดาบที่ถูกทำลายไปงั้นหรือ หากข้าจำไม่ผิดข้าได้ยินพวกเจ้าบอกว่าพี่ชายข้าเป็นเด็กเหลือขอไม่ใช่หรือ เว่ยห่าวตวาดลั่น ใบหน้าของผู้อาวุโสคนนั้นมืดลงพร้อมกับเขารีบปิดปากแน่นและไม่ได้กล่าวอะไรออกมาอีก ฮ่าฮ่าเอาล่ะ เว่ยห่าวมานี่ได้แล้ว หวังชงเรียก เว่ยห่าวก้าวเข้าไปในชั้นสามของโรงเตี๊ยมแสงสว่างเย็นยะเยือกจากใบดาบทำให้ทุกคนเลี่ยงที่จะมองไปที่มันราวกับว่ามันเป็นแมงป่องที่มีพิษร้ายก็ว่าได้ มีเพียงหวังชงเท่านั้นที่ไม่ได้แสดงท่าทีเช่นนั้นออกมา ดาบในมือเว่ยห่าวคมเกินกว่าที่จะสามารถจินตนาการออกมาได้ มันสามารถตัดกองโลหะสูงหลายจั้งได้อย่างง่ายดายหากว่ามันถูกวาดมาที่แขนหรือขาของพวกเขาแขนหรือขาของพวกเขาจะต้องหลุดออกจากร่างอย่างแน่นอน ไม่ว่าการบ่มเพาะพลังของพวกเขาจะสูงมากเพียงใดมันก็ไม่มีทางที่ร่างกายของพวกเขาจะแข็งแกร่งกว่าโลหะได้ หวังชงยิ้มหยันบางๆท่าทีของคนเหล่านี้แตกต่างไปจากก่อนหน้านี้อย่างสิ้นเชิง หวังชง เว่ยห่าวใส่ดาบกลับเข้าไปในฝักก่อนจะส่งคืนให้กับหวังชงความเคารพของเขาต่อหวังชงสูงขึ้นอีกหลายขั้นในช่วงเวลาสั้นๆหวังชงได้สร้างความประหลาดใจให้กับเขาอย่างมากในการดวลดาบครั้งนี้ หากกล่าวว่าเว่ยหาวไว้วางใจในตัวของหวังชงตั้งแต่เขาแนะนำวิธีการเอาชนะเกาเฟยที่โรงเตี๊ยมแปดเทพแล้วนั้นการดวลดาบในครั้งนี้ก็ทำให้เว่ยหาวยอมแพ้ต่อหวังชงอย่างราบคาบ ย้อนกลับไปตั้งแต่หวังชงทำสัญญาแร่ไฮเดราบาดขึ้นมานั้นเขาก็มีหนี้ เก้าหมื่น ตำลึงทองรวมกับยืมเงินที่โรงเตี๊ยมแปดเทพอีก หนึ่งพันเจ็ดร้อย ตำลึงทองหากว่าเขาพ่ายแพ้ในการดวลดาบครั้งนี้เขาจะมีหนี้รวมกว่าหลายแสนตำลึงทอง เหตุการณ์ทั้งหมดเกิดขึ้นเพราะดาบเหล็กวูจือ เว่ยหาวต้องยอมรับว่าพี่ชายคนนี้ของเขานั้นยอดเยี่ยมมากเมื่อใดก็ตามที่เขาตัดสินใจจะทำอะไรแล้วนั้นเขาจะแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นออกมาเกินกว่าที่เว่ยหาวจะสามารถครอบครองได้ หวังชงไม่ได้รับรู้เลยว่านี่เป็นช่วงเวลาที่เว่ยหาวไว้วางใจเขาอย่างแท้จริง เอาล่ะ ตอนนี้การดวลดาบก็ได้จบลงไปแล้วคงไม่มีดาบของใครที่ไม่เสียหาย ตามกฎแล้วพวกท่านต้องชำระเงินคนละ หนึ่งพันสองร้อย ตำลึงทอง ด้วยสถานะและชื่อเสียงของพวกท่านหวังว่าคงไม่มีใครผิดนัดชำระของพวกท่านใช่ไหม หวังชงกล่าวพลางกวาดตามองไปยังทุกๆคน น่าแปลกที่ไม่มีใครกล้ากล่าวอะไรออกมาพวกเขากำลังแสดงความหวาดกลัวต่อเด็กหนุ่มเบื้องหน้าคนนี้ หากกล่าวอย่าถูกต้องแล้วพวกเขากำลังหวาดกลัวดาบเหล็กวูจือในมือของเขามากกว่า ผู้จัดการล้วนเนื่องจากท่านมีความกว้างขวางภายในเมืองหลวงและรู้จักกับทุกๆคนดีเช่นนั้นข้าขอฝากเรื่องนี้ให้กับท่านช่วยจัดการเก็บค่าเดิมพันจากทุกๆคนด้วย คุณชายไม่ต้องกังวลท่านสามารถฝากเรื่องนี้ไว้กับข้าได้ เสียงหนึ่งดังขึ้นด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความชื่นชม เว่ยห่าวไปกันเถอะ วันนี้เราจะฉลองกัน หวังชงหัวเราะออกมาเบาๆเขาไม่ได้เดินกลับลงมาตามบันไดแต่กลับกระโดดลงมาจากชั้นสามทันที เว่ยห่าวหัวเราะออกมาเบาๆก่อนจะกระโดดตามออกไปอย่างใกล้ชิด เมื่อหวังชงกระโดดลงมาด้านล่างเหล่าผู้คนโดยรอบก็ส่งเสียงตะโกนขึ้นมาด้วยความชื่นชมทันที ดูนั่นเขาลงมาแล้ว ข้าไม่คิดเลยว่าดาบอันดับหนึ่งของโลกจะถูกสร้างขึ้นมาจากเด็กหนุ่มคนนี้ วันนี้ข้าได้เปิดหูเปิดตามากจริงๆ เจ้าไม่อาจตัดสินคนอื่นได้เพียงเพราะรูปลักษณ์ภายนอกของเขา เด็กหนุ่มคนนี้สามารถเอาชนะตระกูลช่างตีเหล็กที่ยิ่งใหญ่ของเมืองหลวงไปได้หากว่าข้าไม่เห็นด้วยตาของตัวเองข้าย่อมไม่เชื่อแน่ๆเสียงเหยียดหยามและคำนินทาได้แปรเปลี่ยนเป็นคำสรรเสริญอย่างกระทันหันจากคนโง่ได้กลายเป็นปรมาจารย์ผู้ลึกลับไปอย่างน่าอัศจรรย์ เมื่อได้ยินคำชื่นชมเหล่านั้นหัวใจของหวังชงก็พองโตขึ้นด้วยความยินดีเขาไม่ได้กล่าวอะไรออกมาแต่อย่างใดเพียงแค่ก้าวออกไปด้านนอกพร้อมกับเว่ยห่าวเงียบๆเท่านั้น ช้าก่อน ขณะที่หวังชงกำลังก้าวห่างออกไปจากโรงเตี๊ยมวิหกเงินนั้นเจ้าเฟิงเฉิงก็ได้กระโดดตามลงมาจากชั้นสามพร้อมกับก้าวเข้าไปหาเขาอย่างรวดเร็ว คุณชายหวัง ข้าต้องการซื้อดาบของท่านข้ายินดีจ่ายให้ท่านสองหมื่นตำลึงทองสำหรับดาบเล่มนี้ เจ้าเฟิงเฉิงกล่าวพลางชูนิ้วขึ้นมาสองนิ้วด้วยความมั่นใจ เมื่อได้ยินเช่นนั้นความโกลาหลก็ได้เกิดขึ้นในกลุ่มฝูงชนโดยรอบทันที มีใครบางคนกำลังขอซื้อดาบในราคาสองหมื่นตำลึงทอง มันไม่ใช่หนึ่งหมื่นแต่เป็นสองหมื่นตำลึงทอง ราคาของมันสูงกว่าราคาที่หวังชงตั้งเอาไว้ด้วยซ้ำก่อนที่เหล่าผู้คนโดยรอบจะฟื้นตัวจากความตื่นตระหนกอีกเสียงหนึ่งก็ดังขึ้นมาจากภายในโรงเตี๊ยมอย่างกระทันหัน สองหมื่นห้าพัน คุณชายหวังข้ายินดีจ่าย สองหมื่นห้าพัน ตำลึงทองสำหรับดาบของท่าน คำว่า สองหมื่นห้าพัน ตำลึงทองราวกับเป็นหินก้อนใหญ่ที่ถูกโยนลงไปในน้ำมันได้สร้างคลื่นความปั่นป่วนให้กับฝูงชนอย่างมากแม้แต่เว่ยห่าวก็ยังเสียสมดุลไปเมื่อได้ยินเช่นนี้ฝีเท้าของหวังชงหยุดลงเมื่อได้ยินเสียงนั้น สองหมื่นห้าพัน ตำลึงทอง นี่เป็นราคาที่สูงกว่าที่เขาเสนอถึง ห้าพัน ตำลึงทองใบหน้าของเจ้าเฟิงเฉิงมืดลงทันทีเขาหันหลังกลับไปก็พบว่าพ่อค้าชาวเถียวจือที่มีหนวดเครายาวกำลังกระโดดลงมาจากชั้นบนของโรงเตี๊ยมวิหกเงิน เขาก็คือโมเสส คุณชายหวังข้าขอแสดงความเคารพต่อท่านทักษะการตีดาบของท่านเป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมและข้าไม่เคยเห็นทักษะเช่นนี้มาก่อน หากว่าท่านสามารถขายดาบให้ข้าได้มันจะเป็นเกียรติแก่ข้าไปชั่วนิรันดร์ โมเสสกล่าวพลางผสานฝ่ามือไว้กลางหน้าอกพร้อมกับโค้งคำนับอย่างสุภาพ บ้าไปแล้ว สองหมื่นห้าพัน ตำลึงทองเพียงเพื่อดาบเล่มเดียว นั่นเป็นเงินที่ทำให้ข้าอยู่ได้ตลอดชีวิตไปอีกสิบชาติด้วยซ้ำ ไม่ว่าดาบเล่มนั้นจะคมแค่ไหนมันก็ไม่ควรมีราคาสูงเช่นนี้ เหล่าผู้คนโดยรอบรวมไปถึงเหล่าพ่อค้าอาวุธที่อยู่โดยรอบโรงเตี๊ยมวิหกเงินต่างไม่เชื่อในสิ่งที่พวกเขาได้ยินแต่อย่างใดพวกเขาทำงานในการค้าขายอาวุธมาตลอดชีวิตแต่พวกเขาไม่เคยได้ยินใครที่ต้องการซื้ออาวุธในราคาสูงกว่าหมื่นตำลึงทองมาก่อน สิ่งที่น่าตกใจก็คือดาบเล่มนี้ไม่ได้เกิดจากกลุ่มช่างตีเหล็กที่มีชื่อเสียงพวกเขาไม่ได้คาดหวังว่าจะได้เห็นสิ่งนี้ แม้แต่หวงเจียวที่ไม่ได้มีความประทับใจที่ดีต่อหวังชงแต่แรกก็ไม่อาจกล่าวอะไรออกมาได้ ราคา สองหมื่นห้าพัน ตำลึงทองเป็นสิ่งที่เกินกว่าเขาจินตนาการได้และนี่ก็เป็นการค้าที่สูงเกินกว่าที่เขาจะสัมผัสมาก่อน สำหรับผู้อาวุโสเฉิงยู่ชิงและผู้อาวุโสจากตระกูลอื่นๆแม้ว่าพวกเขาจะไม่ได้กล่าวอะไรออกมาก็ตามแต่ใบหน้าของพวกเขาก็บิดเบี้ยวอย่างมาก เห็นได้ชัดว่าพวกเขากำลังจมไปกับสิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนี้ ด้วยสัญชาตญาณของพวกเขามันทำให้พวกเขาสัมผัสได้แจ่มแจ้งว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้จะทำให้วงการช่างตีเหล็กเปลี่ยนแปลงไปอย่างสิ้นเชิง แม้ว่าโมเสสจะยังไม่ได้เคลื่อนไหวก็ตามแต่สายตาของเขาก็กวาดออกไปยังเหล่าผู้คนโดยรอบอย่างต่อเนื่อง จากสิ่งที่เห็นเขาสามารถบอกว่าทุกคนกำลังมองเขาเป็นคนบ้าที่ต้องการซื้อดาบในราคา สองหมื่นห้าพัน ตำลึงทอง อย่างไรก็ตามมีเพียงเขาคนเดียวเท่านั้นที่รู้ว่านี่เป็นโอกาสที่หาได้ยากมากเพียงใด สิ่งที่โมเสสมองเห็นไม่ใช่เพียงแค่ดาบแต่เป็นทักษะการตีดาบที่สูงล้ำเกินกว่าปัจจุบันไปมาก หากเขาปล่อยให้โอกาสนี้หลุดลอยออกไปได้เขาคงจะต้องเสียใจไปตลอดชีวิต คุณค่าของดาบเล่มนี้เกินกว่าจะสามารถวัดได้ด้วยเงิน เมื่อใดก็ตามที่เถียวจือของเราได้รับดาบเล่มนี้ทุกคนจะสามารถเข้าใจได้เองว่าการตัดสินใจของข้าฉลาดเพียงใด โมเสสครุ่นคิด สามหมื่นตำลึงทอง ขณะที่โมเสสกำลังครุ่นคิดอยู่นั้นเสียงหนึ่งก็ดังขึ้นมาในหูของเขาราวกับเสียงของสายฟ้าฟาดมันเป็นเสียงของเจ้าเฟิงเฉิงที่เสนอราคาขึ้นมาถึงสามหมื่นตำลึงทอง แม้แต่ใบหน้าของโมเสสก็บิดเบี้ยวด้วยความตื่นตระหนก สามารถสนับสนุนช่องได้โดยการสแกน คิว อาร์ Code หรือสมัครเป็นสมาชิกช่องและเป็นกำลังใจโดยการไม่กดข้ามโฆษณาเพื่อเราจะสร้างอาณาจักรแห่งการฟังให้ทุกท่านต่อไป จักรพรรดิข้ามกาลเวลา